สวยครับ
มาแล้วครับเขาครับ
ทั้งคู่นะครับ
รอบ battle Pro 3000ครับผม มาชมกันครับว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ
นะครับ track A ครับขับกรครับ
ถูกต้องครับเจ้าตัวน้อยเจ้าตัวน้อยเลทองครับ
ส่วน track B ครับ โอเวทครับ
แผงสับปะรดซับจงนิมิตครับผลิตภัณฑ์
ครับผม
AAS Auto Part ครับ โค้ชถูกเจ้าขวัญครับวิ่งคู่กับเบิร์ดรวมเซ็นเตอร์แม็กครับเอเลสซิ่งตลาดครับ
มาชมกันครับว่าระหว่าง A กับ B ครับ
ACT Racing Performance ครับ
แท็กไหนจะวิ่งดีกว่ากันครับผม
มาดูครับใครจะมีชัยเข้าไปรอบ4คันเป็นคันแรกครับ
ความเกมเนี่ยของนักขับเนี่ยก็สูสีครับสูสีเลยนะครับเดี๋ยวดูครับ ล้อกลมๆมีลมข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
มาดูกันครับรุ่น3000 Pro ครับ
มาครับกอรอบครับทั้งสองคันครับ
รอบ battle ครับ
ไฟสองดวงนะครับ
ว่าวมาแล้วครับว่าวมาแล้วครับ
ทางด้านแท็กบีครับเอเลสซิ่งตลาดว่าวเกียร์ครับ
บีว่าว
และดูครับใครครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้